ยืนหนึ่งด้านผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามของสปป.ลาว แบรนด์ M9 คว้ารางวัลใหญ่แห่งปี BEAUTY BIZ Awards สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา สภาสื่อมวลชนไทย องค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชน หรือสชท จัดงานมอบรางวัลสุดยิ่งใหญ่ เพื่อมอบให้แก่ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่น ในรอบปี ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ กับรางวัลผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามดีเด่น BEAUTY BIZ Awards สองพันยี่สิบสอง ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนสู่อาเซียนครั้งที่ หก ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง โดยได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์เป็นประธานในพิธีดังกล่าว และหนึ่งในบุคคลองค์กรนักธุรกิจที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวคือ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามชื่อดัง จากสปป.ลาว แบรนด์ M ไนน์ ของผู้บริหารสาวไฟแรง คุณไหมพรศรีภูธรค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพูดเป็นภาษาลาวนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
สบายดี ชื่อไหมพรศรีภูธรเด้อเนาะ เป็น ซี อี โอ แบรนด์ครีม M เก้า เนาะ ซึ่งปีนี้นี้เป็นปีที่แบบสินค้าเราเดินทางเข้ามาครบรอบสองปีแล้ว แล้วก็เป็นปีที่ปังที่สุดเลยก็คือได้รับรางวัลเนาะ แล้วนี้ก็คือแม่ทัพรายใหญ่ของประเทศไทยเนาะซื้อ
ชื่อจิราพันธ์ค่ะ จิราพันธ์จันทพิมพ์ค่ะ เป็นแม่ทัพอยู่จังหวัดหนองคายค่ะ
แล้วนี้ก็เป็นแม่ทัพรายใหญ่ของประเทศลาวทางภาคเหนือเนาะ ที่จริงมื้อนี้ก็มีรายใหญ่มานำหลายคนอยู่แต่ว่าขึ้นมาสัมภาษณ์กันสองคนก่อนจ้าจะมีทางผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพและก็สกินแคร์เนาะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ในเครือแบรนด์ของเรามีอยู่ห้าชนิดเนาะก็คือหนึ่งขายดีขายปังที่สุดก็คือตัวนี้เลยเป็นครีมบำรุงหน้าเนาะจะเป็นครีมที่เด่นชัดในเรื่องของการปราบฝ้ากระนี้เห็นได้ชัดเลยรับประกันเลยเนาะแล้วนี้ก็กำลังปังก็คือเป็นซาสาวสิบสี่ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลสุขภาพภายในของผู้หญิงเฮาพิเศษก็คือเป็นสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะตัวนี้เนาะและก็มีสามเป็นสบู่สี่โลชั่นห้ากันแดดตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของ M เก้า มีอยู่ห้าชนิดเจ้าสองปีเนาะตัวแทนก็ถือว่าประสบผลสำเร็จหลายเนาะคือตัวแทนนี่ก็จากเป็นพนักงานประจำก็สามารถจับกำไรหลักหลายๆล้านแล้วก็ออกจากงานประจำได้ ส่วนคนนี้ก็เป็นตัวแทนทางลาวก็ขายมาสองปีก็ถอยรถซื้อดินปลูกบ้านแล้วก็มีเงินเก็บเป็นล้านๆได้แล้วเจ้า แล้วตัวแทนที่ลาวก็ประสบผลสำเร็จเอิ้นว่าซื้อรถซื้อบ้านซื้อดินนี้ ไปสิบกว่าคันแล้วคือถอยรถเบิดเลย
เห็นตัวแทนหลายๆคนประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
อุ้ยโคตรภาคภูมิใจเลยเนาะเพราะว่า แบบคือตัวแทนกับเป็นรุ่นบุกเบิกมากับเฮาสู้ด้านสินค้ามากับเฮาเนาะไม่บอกกล้าเว้าได้เลยเนาะ ซี อี โอ บอกกล้าเว้าได้เลยว่า ซี อี โอ เก่งคนเดียวแล้วแบรนด์จะประสบผลสำเร็จได้แต่มันคือแบบตัวแทนทุกคนช่วยกันดันสินค้า ตัวแทนทุกคนก็มีคุณภาพ สินค้าคุณภาพอย่างเดียวกับปังบ่ได้ ซี อี โอ ก็ต้องมีคุณภาพ ตัวแทนก็ต้องมีคุณภาพนำกันจึงสามารถเฮ็ดให้แบรนด์ปังและเติบโตฮอดจุดนี้ได้เจ้า
วันนี้ประสบความสำเร็จมากๆหลังจากนี้จะจะลุยตลาดยังไงบ้างคะ
อ๋อ ตอนนี้เนาะมีแผนที่จะลุยตลาดให้ปุ่มก่อนเก้าก็คือไทยเนาะลืมบอกไปว่าสินค้าของเราปังหนักๆอยู่ห้าประเทศเนาะหนึ่งคือหลักๆเลยคือลาวสองไทยสามจีนสี่พม่าห้าญี่ปุ่นเนาะตอนนี้คือเราส่งออกหลักพันหลักหมื่นคือส่งออกอยู่ห้าประเทศเลยเจ้า
ค่ะ
ในอนาคตยังยังบ่ฮู้จะว่าจะมีหยังขึ้นมาแต่ว่าเล็งๆเอาไว้ก็ จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลหุ่นเนาะอืมเตรียมฝากเอาไว้เลยเนาะสินค้า
ค่ะ
เอ็ม เก้า บอกเลยว่า แต่ละตัวนี้สินค้าคุณภาพยืนหนึ่งเลยเจ้า
อ่ะฝากให้ตัวแทนทั้งประเทศไทย ประเทศลาว กัมพูชา พม่า และหรือหลายๆคนที่สนใจอยากจะมาเป็นตัวแทนต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับคนที่กำลังสนใจอยากเป็นตัวแทนแบรนด์ เอ็ม เก้า เนาะบอกเลยว่าตัดสินใจเข้ามาเลยเนาะเฮาดีทางคุณภาพและคุณภาพสินค้าและคุณภาพคนระบบคนเนาะบอกเลยว่าแบรนด์ เอ็ม เก้า การตลาดแต่ละล็อตนี่คือบ่คือเก่าบ่ซ้ำเก่ามีแนวให้ตัวแทนลุ้นและตื่นเต้นตลอดเวลาเลยที่สำคัญก็คือเฮาเป็นระบบแบบ เน้นการขายแบบเป็นทีมขายนำกันขายช่วยกัน ผู้ใดอยากเป็นตัวแทนบ่ต้องลังเลฮีบเปิดใจเข้ามาเลยเนาะ อนาคตตอนนี้ถ้าเจ้ายังเป็นพนักงานประจำหรือว่ามีรายได้น้อยอยู่ ตัดสินใจเข้ามาตอนนี้จะได้ลาออกจากงานประจำมาเป็นนายตัวเองมีรายได้ไร้เพดานคือกับตัวแทน เอ็ม เก้า ทุกคนเลยเจ้า
เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
อ๋อที่ซ่องเป็นเพจของทางแบรนด์ก็คือ เอ็ม เก้า เพจรักเจ้าของแบรนด์เนาะคืออยากบอกอีกอันหนึงก็คือ เอ็ม เก้า ปังสำหรับเจ้าของแบรนด์ยังบ่ฮู้ยิงเพจฮอดทุกมื้อนี้ยังบ่เคยยิงเพจเลยแต่ว่าสามารถบูมได้ตอนนี้สองปี ยอดขายเฉพาะครีมนี้คืออยู่ที่สามล้านกว่าชิ้นแล้วเจ้า